พบกันพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์น้ำ ตอนนี้น้ำเข้าบ้านแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือในบ้านพี่พี่บัวนะคะ อันนี้คือในบ้านพี่บัว น้ำเข้าแล้วเรียบร้อยค่ะ หลังบ้าน นี่ป่ะ เหลืออีกเหลืออีกอันนึงลูกถังนึง
อ๋อ
อัปเดตสถานการณ์น้ำแล้วค่ะ นี่สถานการณ์น้ำ
น้ำยังว่าเขาธรรมรัฐ
สิ
แต่รถลุงน่ะ เขาล่อแล้ว
เอาแล้วทำยังไง
บอกลุงเลยเนี่ย เดี๋ยวไอ้ที่ไปยังไงวะ
เรา
เดินไป
เดินไปกูจะถึง จะไปได้ไหมเดินไปเอง
หาเจอรถไหนก็ขอโบกเข้าไป
รถไหนเขาจะผ่านมันน้ำลึกขนาดนี้
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ถ้าเอารถมอเตอร์ไซค์ออกก็ไม่ได้เนาะทำไง
อัปเดตสถานการณ์น้ำนะคะ แล้วจังใดล่ะบัดนี้
จะได้ทำอะไรยังบอกเขาเราเราห่วงรถลุงจริงๆอ่ะ
เราลุงกุญแจกับอยู่นี่บัดเนี่ย
โทรหาลุงแล้ว
เราลุงจะไปยังไง
เดี๋ยวลุงไปเอง
เจ้าก็ไปเถอะเจ้าก็บ่ห่วงรถติด
ว่าที่ไปแน่ยังถามอยู่เลยย่างไปแล้วเหรอ
ดึงหน้าดึงมาข้างหนึ่งปะ จำบ่เขา ฝนตกอีกแล้วจ้า ของเครื่องเลื่อมผ้าเจ้าเอาขึ้นสูงบ่ล่ะเครื่องเลื่อมผ้า
เอาดูห้อง
ตกอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า อัปเดตสถานการณ์น้ำ เข้าแล้วเรียบร้อยฝนตกหนักมาก ตอนนี้อยู่หาดใหญ่ เอาไม่อยู่ปีนี้ นายกเอาไม่อยู่ น้ำในบ้าน น้ำในบ้านสถานการณ์น้ำในบ้านค่ะ
จะทำกับข้าวไหม
ไม่มีอะไรทำเลยไม่ได้ดูเลยนี่
ไม่ก็ถ่ายรูปไปยังเนี่ย
เจ้าท้ายไปเพื่อมันท้ายแล้วล่ะ หากมันท้ายอีกค่าน้ำมันเข่าไหล เก็บของขึ้นที่สูง มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์สองคัน ดูพี่น้อง โซฟา แล้วฝนข้างนอกยังตกหนักนะคะ ยังตกหนักมาก เอาน้ำขึ้นเรื่อยๆ ถ้าฝนไม่หยุดอะน้ำมันก็ลด แต่ทีนี้สำคัญว่าฝนมันไม่หยุด อืม สำคัญว่าฝนไม่หยุด มันก็เลย ไม่รู้จะยังไง จะหมูหรือจะจ่า น้ำมันเยอะพี่น้องจ๋า หาตะกร้าไปใส่ไข่ก่อน
ขึ้นไหมวะ
เอาขึ้นไปเถอะ มันถ้าฝนตกอย่างนี้มันไม่รู้มันจะหยุดไหม
ไอ้เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวเบิ่งอย่างอื่นเบิ่งอย่างไร
เออขึ้นไปเลยขึ้นไปไปห้องของเฮ้ยอันนั้นละมองเท้าแก๊สมันนั่นน่ะ
มันต่อไป
มองไอ้ตรงนั้นนะ ตรงไอ้เอาไปตั้งตรง ไอ้ท่อลมมันนั่นน่ะ อะไร พัดลมแอร์เอาไปตั้งตรงพัดลมแอร์นั้น
เวลาเฮ็ดเนี่ยมันมีโต๊ะตั้งหรือเปล่า
ก็ตั้งตรงพัดลมแอร์นั่นแหละ
มันมีคนเปิดประตู
ออมออมอยู่ข้างในนั่นแหละออม ออมเปิดประตูให้ลุงหน่อยลูก
ไปหลังบ้าน ประตูนี้ประตูบ้าน
เนี่ยค่ะน้ำ เก็บของขึ้นที่สูงหมดแล้ว มอเตอร์ไซค์สองคัน ว่าจะเอาไข่ไปทำกับข้าวมันจะทำยังไง เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์แบบนี้ หาดใหญ่ไม่รอดปีนี้ค่ะ น้ำก็ท่วม นี่จะเป็นเสื้อ น่าจะเป็นเสื้อไอ้เมง เสื้อไอ้เมงคือว่าเสื้อฝนเสื้อยางมันน่ะนมมันพร้อม ถือให้นะ
มีอันนี้ด้วยเบอร์
มัดมัดปากอย่ามันร้อยไป
ไม่มีเสื้อฝนนั้น
เสื้อฝนเด็กน้อยไง ฝนไอ้เมงอ่ะ ปล่อยมันไปเถอะ
เธอต้องการเสื้อฝนไหม
เสื้อฝนเด็ก ไม่เอาใส่ไม่จู
ชมพู่ก็ใส่ไม่ได้หรอกเด็กน้อยแต่สมัยไหน
นี่ไอตัวนี้ใช้ได้เดี๋ยวลูกได้ พอเขาเปล่า ขอบไปแล้ว นี่ละ
คนได้ไหมหนู
สามคน
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนอ้าว สถานการณ์น้ำ
อยากไปดู น้ำหยดมาจะได้ รอรอรอไปเร็ว ปล่อยปล่อยรอ ลอยรอ แม่บอกให้มันก็วิ่งมาด้วย คนอยู่
ไม่น่านะมันเตือนแห้งเมื่อวานเนี่ย
เออ
เตือนเพื่อนวันไหว
แล้วก็นั่ง ชิว นี่อีกตัวนะคะ โอ้โห นี่ไง
นั่น
เป็นห้องคอมโพส ระวังสปา แมว ไม่เห็นสแนวเลย สแนล ไม่เห็นสแนว ลืมไปว่ามีสแนวอยู่ ไม่รู้
เดี๋ยวจะไปดูน้ำ
เอ้าอ้าวรองเท้าไม่เอาขึ้นเหรอ
ฮะ เออไม่ได้เอาขึ้น เอาไว้นั่นเลยลูก
หนูเอาไว้สูงสูง อืมแต่กระดาษมันลอยไป
เออ อยากข้ามมันเดี๋ยวค่อยปล่อยมันไป ตามน้ำกล่องเปล่าเองจะไปแล้วเหรอ
เนี่ย แก๊สไม่ได้ต่อนะเดี๋ยวค่อยทำ
เออ
ลุงไปไหนอ่ะลุงไปเอาของ
ลุงไปดูรถ
จะเดินไป
ไป
รถกุญแจรถเขาน่ะคือว่าเอาไปไว้
ไปลุง
ไว้นี่ จะลงน้ำแล้ว แว่นตา ตั้งไว้นี่ก่อนแล้วกัน สถานการณ์น้ำในบ้านค่ะพี่น้องจ๋า ของเอาขึ้นที่สูงหมดแล้ว
นี่มีรองเท้าพี่บีก็มี
เออแล้วแม่เอา
เอาไปเอาเสื้อกันฝนให้หน่อย ออมเอาสีสีเหลืองก็ได้
ไปร้านเจ้าค่ะ
กูเอาสีขาวก็ได้
อืม ไปซื้ออย่างเอา
เอาแม่มึง
เหมือนของ
หามีแนวกิน
ก่อน
ไปเบิ่งก่อน
ไม่ไม่ไปบ้านมาขอวันแล้วนะได้ไหม
เออ เตอร์ย่างหลายบ้านเขา
แม่เหรอ
สถานการณ์น้ำ ดู
จะเดินไปไงวะ
นั่นแหละจะไปยังไง จะเดินไปจะถึงง่ายเหรอ
รถไฟก็ไม่มีนะ
มันไปรถมันไปไม่ได้อยู่แล้วแหละรถอ่ะ
นอกจากจ้างรถเอา โอเคเลย
มีตังค์แล้วเหรอ
เอามาดิเติมน้ำมันไปละร้อยนึงสั้น
ทุกคนจะไปไหน
ไปธรรมรัฐ
มันท่วมเหรอ
ยังไม่เข้าแต่ว่า
ไม่ห่วงรถเลย
ออมเจอเป้า อย่างนี้ไหม ถุงที่เป็นสีสีเอาเสื้อสีเอาแต่ไม่ไม่เอาสีฟ้าใหญ่อะ
สวัสดีค่ะ น้ำเข้าบ้านแล้วค่ะ
เออ เออ
รถขนของขึ้นที่สูงแล้ว
ถ้าถึงเดินมาแล้ว
เอาเสื้อฝนไปยัง
แจบ้านอ่ะ
เสื้อฝนบ่เอาติเจ้าอ่ะ
แต่ไม่รอบนี้
เอารถลงสิ
บอกไอ้ยากเอา
รถขี่บ่ได้ดอก โต้ระวังน้ำละแห้งเด้อ
จะยากไปทางไหนยังคิดอยู่
น่าถูกแล้วของคุณ
ต้องไปดูในโทรศัพท์ก่อนสถานการณ์น้ำเป็นยังไง
ไม่อยู่ในถุง
เขาจะยังไงอะไรยังไง
ทำไมไม่เอาของมัน
จะเดินไปทางไหนถูกเอา
มันมีอีกอันหนึ่งใช่อยู่ข้างล่างนั่นแหละของเขานี่แหละ
กุญแจธรรมรัฐอยู่ใส่บัดนี่
ของแม่นี่แหละ เกิบเลยออมเกิบเลยออม
อ๋อมันขาด ออมเกิบออมไม่ใส่ออมใส่เกิบ นี่นี่เรื่องแรก มันขาดมันมี
แล้วของบ้านอ่ะสีเหลืองของหนูอยู่ไหน ในถุงถุงใสไม่ใช่เหรอ
เก็บให้หมดแล้วนะ
เอา
ไม่มีนะในถุง
มี
ได้ป่ะ
เดี๋ยวไปเอาเสือคนให้ไปบ้านประภา เอาทิ้งแล้วลูกทิ้งไปไปเอาอันใหม่ไป อยู่ข้างบนนั่นแหละแต่นั่งดีๆ
น้ำมันบ่แห้งเลยวัดทั้งคุณน่ะ
ฮะ
เจ้าที่ไปน้ำทั้งคุณมันบ่แห้งสิ
ไม่รู้เหมือนกันฮะจะได้ไปได้ป่ะ
มันจะไปได้หรือเปล่า
ถามเขาก่อนไปถามปากซอยก่อน
มันเอาลูกซ้ายมันเอาเนี้ยครอบรถบ่
ไม่เอาโทรศัพท์ไปนะหนูไม่ได้เอาไป
เอาถุงมัดบ่
มันจอดสูงมันว่าแต่จะคุณมั้ง
ไปคุณตรงไหนวะ
ทาง หออะไรเขาให้จอดรถไหม
เอาล่อว่ะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์ไว้ที่แม่ใช่ไหม
เออ
เออใช่ใช่
เจมอไซค์เดี๋ยวเอาไปเห็นยัง เจมอไซค์อยู่ใส่
นะ
ร่มอ่ะ เอาร่มเอาร่มอันนึงก็ได้เอา อยู่ในถุงเดียวกันเถอะ
หาถุงสายชาร์จไม่เจอไม่รู้เอาไว้ไหน งั้นจะไปชาร์จแบตไว้ก่อนข้างบน
ไม่ใส่ไม่ได้หรอ ไม่ได้ยากเนี่ย
เดี๋ยว โอ้ย เขาจะบอกแสบฝนไปเสียวัด เอามาพาดไว้เจ้ากระเบาไปเนาะ คมเบาสิคม คมเอาบ่
พ่อจะใส่รถอ่ะ
คมมีอยู่แค่นี้ที่ไปไว้
ไม่รถไอ้ลุง ที่ใต้บ่อคันดำนี้เอาละ ใต้บ่อคันดำนี้
จะเอาแบบ
เอาร่มให้เขาก่อน เดี๋ยวพี่บัวจะขึ้นไปดูข้างบน เอาไม่อยากเปิดก็
เอาไม่อะ
ไม่อีก
เข้าไหม ฮะ อ๋อ
แต่ว่ามันกำลังเข้าห้องน้ำแล้ว
เขาจะไปหนูหิวเหรอ หิวเหรอ
ไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่พ่อจะไปดูรถน้อยไปร้านประพาจะไปซื้ออะไรไหม
แล้วพ่อไปดูรถจากไหน
ก็จะเดินไปเนี่ย เออจะไปซื้ออะไรไหม
โอ้ยที่ไอ้หน้าจอสออะตรง ขึ้นตรงนี้แหละแต่ว่าหาดใหญ่ยังไม่ท่วมนะ
ไป
อ๋ออาจจะได้รถวิ่งได้
แต่ว่าเขตเปรตสายเขตเปรตที่ว่าจะไปไปยสท่วมหมดแล้ว แต่ทางหาดใหญ่ยัง ยังไม่ท่วมฝั่งนู้น
หนูจะไปไหมจะซื้ออะไรไหม เอาตังค์ไปซื้อเอา เผื่อซื้ออะไรมาทำกินได้เอาแม่ไปไปแม่เฝ้าบ้านไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้ก่อน
ไม่ต้องทำแล้วมั้ง
แล้วไปธุระอะไรอะยังไง
ยังไม่ต่อหัวแก๊สให้เลยนะ
ฮะ
ฮะ แล้วแก๊สบ้านบ้านหนูอ่ะต้องยกขึ้นไหมอ่ะ
ยกไหมอ่ะ
มันไม่มีแก๊สแต่ว่ามันยกหัวไว้ก็ดีแต่ว่ากลัวถังแก๊สมันไปไอ้นั้นละแตก
เออ
ผมไม่ลอยอ่ะ
เออ
กลัวถังมันลอยอะดิ
แต่แกมันไม่มีถังมันจะลอยหรือเปล่า
ไปชน
เราไปสร้างบันไดหนูเนี่ยไปยกขึ้น
ชนไปชน
พอหนูจะไปจอดแม่ว่าค่ะแล้วมึงจะยกไปไหนอ่ะแม่งตั้งแม่งไว้นั้นหนูก็เลยเดินมานี่ก็เลย
เบามากนี่นี่ก็บ่น บ่นจนรำคาญเลยเนี่ยยกของ
แล้วมึงจะยกทำไมแก๊สไม่มีถังไม่มีอะไรนะอ้าวแล้วหนูว่ามันก็ใช้ได้ไหมล่ะนี่
แล้วพอมาอยู่นี่บอกไม่รู้จักเตรียมการ
เอาไปเผื่อเอามาซื้ออะไรมาเผื่อเอาไปทอนให้แม่ เขาที่ร้านก็ยุ่งกันจะตายแล้วเมื่อวาน
ถ้าไปซื้อไหนอะสายตาเหรอ
หนูจะไปซื้ออะไรไหมล่ะนี่เขาไปซื้อตรงมันประภาไปไหมไม่ไปก็ไม่ไป
ไม่ไปก็ไม่ไป
จะไปซื้ออะไรก็ไปไม่รู้ว่าประภามีอะไรเผื่อมีอะไรกินปลากระปุงปลากระป๋องเอามา ใส่ที่ตังนะรูดซิปดีๆ ฮะ
ใส่รองเท้าอะไรไปก็
รองเท้าแตะ
เออมาแบกคู่ไหม
ไม่ใส่แตะไปเลย โอ้น้ำลูกรัวนี่รูนี่ ก็เตรียมเสบียงกันพี่น้องจ๋า
ขายได้จริงไหมสวนจะให้แก่ขายได้ไหม ขายให้แก่นะ
ไปหมดแล้วเขาเตรียมเสบียงกันดูสิพี่น้อง ฝนตกหนัก ไม่รู้มีอะไรไหมให้ลูกสาวไปซื้ออะไรกับข้าวกิน เดี๋ยวพี่บัวว่าจะขึ้นข้างบนหน่อย ไป อะไรเตรียมที่ทำกับข้าวมันจะมีไหม ข้างในบ้านก็ฝนตกดูดิ โทรศัพท์เครื่องนึงก็แบตหมด เดี๋ยวไปหาสายชาร์จก่อน มีไข่อยู่สองฟองในตู้ ไปหาสายชาร์จอันเก่าก่อน ปีที่แล้วก็ขึ้นไม่เยอะหาผ้าเช็ดเท้าก่อน ขึ้นบันไดเดี๋ยวมันลื่น หืม หืม ในบ้านอะไรลอยเต็ม เดี๋ยวพี่บัวขึ้นข้างบนก่อน ไปสายสายชาร์จชาร์จโทรศัพท์ไว้ก่อน กลัวแบตจะหมด ไม่รู้เอาสายชาร์จไว้ไหน กระเป๋าชาร์จแบต หาไม่เจอ นี่หาสายชาร์จก่อน เนี่ยเวลาเก็บของเก็บรีบๆ เพราะเมื่อเช้ามันยังไม่มี เมื่อเช้ามันยังไม่มีอันนี้ มันยังไม่มีน้ำ เก็บของไว้ข้างบนหมด เมื่อเช้ามันยังไม่มีน้ำเลย หาถุงสายชาร์จยังไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหน โอ้ยผมก็เปียก นะคะ เดี๋ยวชาร์จแบตไว้ก่อนก่อนไฟดับ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ